ตำอะไรตำอะไรลูก ฮะ
ตำอันนี้
ไหน โอ้ตำหมักถั่วตำถั่วเหรอ
อืม
หาอะไร
อืม
หาอะไร
มาม่าปอ
แมลงปออยู่ไหน พ่อถางต้นขาออกแล้ว
เหรอ
อืมตำตำ
แค่ดีดีมันบ่ดี
นอนผึกเตือนพี่น้อง
บอกตำรวจมาจับเด้บอกตำรวจ
ฮะ บอกตำรวจไม่จับ ตำรวจมาจับไป
เออ
อิหยังเกาะตำดีๆบอกตำรวจมาจับเด้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดดีๆเฮ็ดมันคือคือกว่านั้นตำยังไงพ่อสอน
ให้คุณครูตำตำไปเลยตำตำไปเลย
เออ ส้มตำทะเล
ตำตำไปแล้วตำตำไปแล้ว
โอ้ส้มตำปลาร้า
มาแมนฮัลเล่เล่ฮัลเล่ฮัลเล่
ทะ ทะเลมีอะไร
มีกระป๋อง
ฮะ หนูจะไปหนูไปหนูจะไปทะเลหนูจะไปเล่นอะไร
เดี๋ยวจะไปเล่นทราย
โอ้
แม่ออม แม่ผู้ใด
แม่แอ๋วแม่ แม่ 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 แม่แอ๋วบ่ฮะแม่
แม่อะไร
แม่แอล
ไม่ใช่แม่อะไร
แม่แอ๋ว
แม่แอล
เอาตำตับเดี๋ยวพ่อกินข้าวปุ้นกันเด้อ
ตำตำ
อืมข้าวปุ้น น้ำยา น้ำยาเอียงน้ำยา น้ำยาเอียงบุพี่น้อง
น้ำยาปลา
น้ำยาปลาอุ้ย มีตีนไก่สองตีนว่านะปัก กินกับประกาศหินก็ยังเสียบเนาะอะกินน้ำกัน เสียงแม่ค้า
มามาให้ที่หมู
เออทายอยู่
มันอยากให้
ตำแหลกแล้วบ่ โอ้ตำแหลกเลยตัวนี้ตำตัวจนแหลกหมดละเก่งมาก โอ้ยตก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 ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้น แม่ค้าตกโต๊ะแล้วพี่น้อง
ไอเด็กกินข้าวปุ้นบ่
ไปกินข้าวปุ้นปะ
กินบ่
อีลาคิดกินนี่
อีหลาซิมเบิ่งบ่สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า
พ่อเอาเอาเอานี่มาให้แม่
เอาหยัง
เอาอย่าง
เอานี่
ไปไปเอาเอง
ก่อน
เอาอย่างลูก
เอานี่ก่อน
อย่าไปใกล้เตาแก๊สเด้อมันร้อน พออยู่บ่เอาเบิดโลด
หมอบ่ได้ตะกะปานนั้นเด้แม่นคนตะกะเด้เห็นว่าหน้าตาจั่งซี้แม่นคนตะกะเด้
ไม่ใช่หรือเปล่า
เออใช่ใช่ใช่เอาใส่เลย
อิหยัง
ไม่ใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่
ใช่ น้ำตาลเนี่ยพี่น้อง
เขาเรียกอะไร
เขาเรียกช้อน
ไม่ใช่เขาเรียกอะไร
ไม่ใช่ใหญ่กว่าช้อนเขาเรียกอะไร
ทับอะไร
ทับ
ทับพี
ทับพี
น้ำตาลเนี่ยครับจะหน่อยใส่น้ำตาล อันนี้ก็ใส่ปาปริก้า
น้ำยาข้าวปุ้นเฮ็ดไว้แต่มื้อพุ่น
เอาเรื่องมาให้ยายละเพชร
เอาน้ำอีหลากินยังเผ็ดอืมเปิดตู้เย็นแล้วกำลังเฮอไปทะเล มิกกี้ เปิดเบิ่งเห็นเขาเล่นน้ำทะเลเพิ่นว่าอยากไปเล่นทรายอ้าวปิดอู้ยกินเออเอา
นี่นี่
เก่งเถอะวะ
พ่อเอาติ๊บเขาวมานำเนี่ย
แม่ล่ะไม่กินแล้ว
ที่ไหนไปไส
กินอะไร
มือหนึงเปิดตู้เย็นไว้
ตัวพ่อ
กินน้ำซื่อ
บ่
ตัวพ่อที่ไปพ่อ
บ่ปิดตู้เย็น ปิดอยู่ ปิดแล้ว อันนั้นมัน มันไปขวางไว้นะจนว่าของละลายโอ้ยว่ะเล็กน้อยเนาะว่ะมาผัก หอม หอมแดง
ๆแม่เอา เอา เอา เอาสวยมาให้แม่ แม่เอาจานมาให้แม่
อืมอืม
เปรี้ยวจานไป
เอาจานเองก็ได้
เอาเอาเอา
ไม่ใช่
ไม่ใช่
บ่แม่นก็บ่เอาเด้
ลุงทำอะไรเหรอ
อืม
ถามคนเป็นเป็นลูกข่อยนะพี่น้อง ถามคนเป็นเว้าเป็น
เพิ่นถามแต่หน่อย
เอาง่ายๆกับตำปลากระแบะนั่นแหละ
พ่อพาหนูไปเที่ยวทะเลหน่อยมาแล้ว
เออ
แต่หน่อยได้ปะ
ก่อนก่อน
ตอนพ่อมีตังค์ทำไมไม่มาเกิด <laughs> พ่อจะได้พาไปมัน
บ่เพิ่นบ่
อืมหนูทำไมมาเกิดช้าจัง จะพาไปเล่นทุกวันเลย
พ่อนี่นายอยากเอาอีกนะ
เอาอย่าง
เอานี่
เอา
เอาพักพักขอบคุณค่ะ
อะอืมจ้ะ
ให้ตำบักหุ่งค่ะ เอาทัพพีออกก่อน
หืม
เอาทรพีออกก่อนเออแล้ว
ครับพี่ครับพี่ เอินทอละพี่
ชัยภูมิเอิ้นทรพีภาษาชัยภูมิมีเสียจะว่าแปลว่าหยัง
มีเชื่อ
อืม
เออพอเห็นคนถามหลายอยู่ มีขอบ่
มีแต่ไก่
เป็นไก่
อืม
มีเชีย
อืม
เขาคิดว่ามีขอไหมอืม
มีเสียเจ้าเจ้าไปอยู่ชัยภูมิเขาจะว่าเอามีดเสียมาแน่เจ้าเอากรรไกรมาเลย
แม่นี่นี่มันเนี่ยเนี่ย
มาแม่เด็ดออกให้
ค่ะ
เอามีดเสียมาให้แน่สิ
เป็นไก่เดียว
อืม ภาษาชัยภูมิวันละวันละคำ
อืมปิดปาก
พ่อรอเขาอีกหน่อย
ปิดปาก
เอาให้ลูกนะ
เอาให้ลูกไหมเหนียวอะปิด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 
นี่ยังติดดังค่อยบ่
ภาษาอะไรเหรอวันละคำ
ที่คิดว่าคนบ่ฮู้นำอะ
อืม ภาษาร้อยเอ็ดสี่กันบ่สี่กันบ่
บ่
ถ้าภาษาร้อยเอ็ดถ้าไปร้านตัดผม เขาจะถามเลย ตัดผมแล้ว หรือก่อนตัดผม หรือตัดผมแล้ว เขาสิถามว่าสี่กันบ่เจ้าสิกันบ่กันกันแล้วแต่เจ้า
พ่อนะขอไม่นะไม่เอา
เอาเลย เอาเลย
เอาตรงนี้
เอา เอาไป
เอาตรงนี้
อืม
ไม่เดินนาง
จังอันนี้ชัยภูมิก็เอิ้นขนมเส้น
ไปตามกัน
อืม
ตามกันเถอะ
ยกไปเลย มันเหี่ยวแล้ว
ไม่ใช่นั่งใหญ่
ให้พูดเอิญขนมเส้นข่อยเอิญขนมจับ
เอาดีๆ
อืมข่อยเอิญขนมจับเด้อข่อยได้เอิญเองขนมจับมาให้แน่
เสร็จเอาไปให้พ่อกินดีกว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาช้อนก่อน
งานเขาแล้ว
อิหยัง
เอาช้อน
ตำตำผักแล้วไม่ค่อยเอาไปให้พ่อกินดีกว่าบัดนี้บ่กินนี่เนื้อมันสิเปียก
แม่ช้อนมันอยู่ไหน
ช้อนอยู่ชั้นที่สอง ผ้าปกอยู่น่ะน่ะ
ไหนเหรอ
ผ้าคลุมอยู่หั่นแหน
เห็นไหม
ไม่เห็น
นี่
เอาไปพ่อกินก่อนค่ะ
ไป
ไม่ค่อยกินนะ
พ่อไม่กินพ่ออิ่มพ่อกินนี่อยู่ให้แม่กินนู่น ไปให้แม่ลองชิมดิ โอ้ยแมงวัน
พ่อกินไหมแม่กินไหม
ไม่
ให้แม่ชิมดูครับอร่อยไหม
แม่ลูกอะชิมดูมันจะอร่อยไหม
ลูกอุตส่าห์ทำให้กิน
โอ้โหเยี่ยม ไปให้พ่อชิมดูสิ
พ่อชิมไหม
พ่อกินขาไก่อยู่ค่ะ
พ่อมากินอันนี้ก่อนพ่อกินไหมแม่ แม่จะป้อนให้ คุณแม่จะป้อนให้นะ คุณแม่คนนี้จะป้อนให้
หนูเป็นคุณแม่เหรอ
หนูเป็นแฟนคุณแม่
เหรอ หนูเป็นแฟนคุณแม่
พ่อ
จ้า
พ่อกินไหมอะ
ขอบคุณค่ะ
แม่จะป้อนให้นะ
อือหือ
ปุนปุนกินไหมกินไหมแม่จะป้อน
พอแล้วพอแล้วอิ่มแล้ว
แม่ไม่ต้องอิ่มแล้วนะ ปุนปุนอาศัยตรงนี้
เออเออ
ลูก ลูกพอแล้วนะ
ถามพ่อจ๋าที่อร่อยไหม
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยไหม เอานี่เอาใส่ข้าวหมดเลยนะ
ตำหมกทั่ว อืมอืมอืมเดี๋ยวพ่อกินไป
พ่อเอาใส่นี่ไหม
เออไปเลย
พอแล้วนะ
อืมพอแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณแม่เอาไปเก็บแล้วนะ
จ้า คุณแม่เอาไปเก็บไว้ค่ะ
เอานี้ไหม
ฮะค่ะ
ใส่ให้มันหมดเลยใส่ให้มันหมดเลย
แซ่บด้วยกันเนี่ยเครื่องสมผัก ตำดี
ใส่ให้มันหมดเลย
เออเออ
ขอนะ เอาช้อนไปด้วย
เอาไปล้าง เอาไปแช่ไว้เดี๋ยวพ่อล้าง
เอาไปเอาไว้เดี๋ยวพ่อล้าง
ได้เหรอ
วางไว้ วางไว้
ล้างก่อน
ไม่ต้องล้าง
เดี๋ยวมันเลอะรองเท้า
ไม่ได้นะแค่พอ
เออ วางไว้ วางไว้นั่นแหละ มา ไปพี่น้องไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า
แซ่บเสีย
เสียบอีหลีสวัสดีจ้า
อืมอันนี้ I love you
อืม
เห็นนะ
อืม